สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมพิทูเนียอีกครั้งนะครับ เพื่อจะบอกสูตรปุ๋ยที่ใส่ ทำให้ดอกงามดอกโตและก็สีสดนะครับ ปุ๋ยที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นปุ๋ยคอมพาวนะครับ คือเป็นปุ๋ยที่ ทำให้สารอาหารชนิดต่างๆให้กลายเป็นเม็ดเดียวกันนะครับนี่ครับ ยี่ห้อผมใช้ยี่ห้อยาร่านะครับสูตรแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับ ที่ทำให้ดอกสวยเพราะว่ามีตัวฟอสฟอรัสนะครับ สูงจะทำให้ดอกสมบูรณ์นะครับและมีตัวโพแทสเซียมสูงนะครับ ซึ่งจะช่วยเร่งสีนะครับของดอกไม้นั่นเองนะครับ เราก็ใส่ ลงไปเลยนะครับที่โคนนะครับ ใส่ลงไปนะครับแล้วเราก็รดน้ำนะครับ พยายามอย่าไปรดใส่ดอกนะครับ เพราะถ้าดอกโดนน้ำก็จะทำให้ดอก เสียหายได้นะครับความงามก็จะไม่ทนเท่ากับ เรารดไปที่ต้นเลยนะครับ พยายามอย่าให้โดนดอกนะครับ พิทูเนียนี่เมื่อก่อนผมเลี้ยงตอนหลายๆปีมาแล้วผมเข้าใจว่ามันจะอยู่ได้แค่ ช่วงฤดูเดียวนะครับที่ซื้อมาแล้วก็จะตายไป จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เราสามารถตัดแต่งได้นะครับพอตัดแต่งแล้วก็ ใส่ปุ๋ยดูแลไปนะครับมันออกมาใหม่ก็จะมีดอกงามขึ้นมาครับ แต่ถ้าเราตัดแต่งใส่ปุ๋ยแล้วยังไม่งามนะครับให้พิจารณา ดู ว่ารากเต็มหรือยังครับถ้ารากเต็มกระถางนี่ ควรจะเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็เติมวัสดุปลูกเข้าไปเพื่อให้ราก เจริญเติบโตไปได้เพิ่มเติมนะครับ ก็ชมความงามกันนะครับ พิทูเนียจะงามที่สุดก็น่าจะเป็นช่วงอากาศเย็นๆนะครับหน้าหนาวนะครับ แต่ก็สามารถออกดอกได้เรื่อยๆนะครับอยู่ที่การตัดแต่งนะครับและการบำรุงนะครับ สูตรปุ๋ยที่ใช้ยืนพื้นก็จะใช้ปุ๋ยละลายช้านะครับเป็นพวก สูตร สิบสาม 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 หรือก็ สิบหก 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 นะครับ สูตรนี้ซึ่งมีธาตุไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเท่ากันนะครับ ส่วนถ้าการจะให้ออกดอกสวยงามนี่ก็จะใช้ปุ๋ยเหมือนผมบอกนะครับสูตรแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับเหมาะสำหรับ การทำให้ดอกไม้ มีดอกใหญ่สีสดนะครับ วันนี้ก็ฝากให้เพื่อนๆชมพิทูเนียและก็เกร็ดเล็กน้อยเกี่ยวกับปุ๋ยนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ